เคยไหม เวลามีเรื่องทุกข์ใจ แต่ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร พอจะไปปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนก็ไม่กล้า แต่จะให้ไม่ปรึกษาเลย ก็กลัวปัญหาจะแย่ลงอีก พยายามหาทางออกด้วยตัวเอง แต่กลับเครียดกว่าเดิม หรืออยากขอรับคำปรึกษากับนักจิตวิทยา แต่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่อยากที่จะร่วมพูดคุยปรึกษาแบบเจอหน้ากันโดยตรง โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนช่วงวัย สิบสามถึงสี่สิบ ปี ที่มักไม่ค่อยมีเวลาว่าง ยุ่งหรือเครียดอยู่กับการเรียน การทำงานเป็นประจำ มักทำให้เกิดความเครียดสะสม มีภาวะซึมเศร้า จนส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายได้ ซึ่งทางกลุ่มของเราได้ร่วมกันทำกิจกรรม Idea Organizing และ How Might We จึงได้ไอเดียสร้างสรรค์ออกมาเป็น Top ทรี ดังนี้ หนึ่ง มันคงจะดีถ้ามีบริการที่ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะ และมีลิสต์กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้นมาด้วย สอง มันคงจะดีถ้ามีพื้นที่สำหรับระบาย พูดคุย ให้คำปรึกษาในรูปแบบการให้คำปรึกษาแบบ Anonymous User สาม มันคงจะดีถ้ามีแพลตฟอร์มที่มีนักจิตวิทยาหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมาให้คำปรึกษาโดยที่เราสามารถเลือกเองได้ เมื่อสรุปแล้วทำให้ได้ project concept คือ แพลตฟอร์มหรือบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่มีนักจิตวิทยาหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้โดยตรง ซึ่งเราสามารถเลือกปรึกษาเองได้ตามใจชอบ มีลิสต์กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตให้ รวมทั้งเป็นพื้นที่สำหรับพูดคุยให้คำปรึกษาแบบ Anonymous User หรือว่าไม่เป็นที่เปิดเผยนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้กลุ่มเรายังได้ระดมความคิดด้วยวิธีการ Scamper ทำให้เราได้เป็นไอเดียเบื้องต้นทั้งหมด สาม ไอเดียดังนี้ค่ะ หนึ่ง เว็บไซต์ให้คำปรึกษาที่รักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการ และแสดงผลความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตใจให้ผู้บริการทราบ สอง แอปพลิเคชันสำหรับปรึกษาปัญหาโดยเฉพาะ ซึ่งมีทั้งชุมชนแบบ Anonymous คุยกับคนทั่วไป และชุมชนสำหรับคุยกับนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ และมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันเพื่อผ่อนคลายไปในตัว สาม เว็บไซต์ที่ตอบแบบประเมินทางจิตวิทยาเพื่อวิเคราะห์สุขภาพจิตเบื้องต้น และสามารถเลือกได้ว่าจะปรึกษาด้วยวิธีไหน และเมื่อนำทั้ง สาม ไอเดียเหล่านั้นมารวมกัน เราจึงรวมความเห็นว่าแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ในการออกแบบคือการทำแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อสำหรับใช้ให้คำปรึกษา เริ่มต้นโดยตอบแบบประเมินทางจิตวิทยาเพื่อวิเคราะห์เบื้องต้นในการหาผู้ให้คำปรึกษา หรือผู้ร่วมพูดคุยในประเด็นที่ตรงกันจากผู้คน Anonymous และจะมีการแสดงผลความเสี่ยงสุขภาพจิตเบื้องต้นให้ในกรณีที่พูดคุยหรือขอรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะมีการรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการให้อีกด้วยค่ะ
ทางกลุ่มของเราได้มีการสร้าง prototype ในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Here to Heal ซึ่งจะช่วยให้การไปพบหรือร่วมพูดคุยกับนักจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะเราสามารถที่จะติดต่อ พูดคุย ปรึกษา รักษาอาการเบื้องต้นกับนักจิตวิทยาที่เราสามารถเลือกได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันของเรา ภายใต้ในรูปแบบ Anonymous User เนื่องจากทางเราได้ให้ความสำคัญเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นหลัก นอกจากนี้ทางเรายังใส่ใจเลือกสีธีมของตัวแอปเป็นสีม่วงอ่อน ตามหลักคิดทางจิตวิทยา เพื่อให้บรรยากาศระหว่างการใช้งานแอป ผู้ใช้งานสามารถที่จะลดความตึงเครียดลงได้ มีความกระตือรือร้นที่จะรักษาสภาพจิตใจของตน หรือมีความมุ่งมั่นที่จะทำกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้นได้ ซึ่งวิธีการใช้งานของแอป Here to Heal ของเรานั้น ในหน้าแรกของแอป ผู้ใช้งานต้องทำการล็อกอินบัญชี เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานแอป หลังจากนั้นผู้ใช้งานจึงทำการเลือกคาแรคเตอร์สัตว์ต่างๆ เช่น แมว หมี ลิง สุนัข เป็นต้น ซึ่งสัตว์แต่ละตัวจะมีความสอดคล้องกับลักษณะนิสัยของผู้เลือกในทางด้านจิตวิทยา จากนั้นจึงเริ่มทำการตั้งชื่อ ใส่คำอธิบายเกี่ยวกับตัวเองได้ตามใจชอบ ในช่วงเริ่มต้นของการใช้งานแอปนี้ ผู้ใช้งานต้องร่วมทำแบบประเมินทางจิตวิทยาที่กำหนดไว้ให้ เพื่อที่จะนำผลลัพธ์ที่ได้ไปประมวลผล วิเคราะห์สภาพจิตใจ และเก็บไว้เป็นพื้นฐานข้อมูลส่วนบุคคล ในส่วนหน้า My Home ซึ่งเป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันเรา สังเกตที่แถวด้านล่างจะมีแถบเมนูอยู่ โดยเริ่มจากทางขวามือสุดไป จะเป็นไอคอนข้อความ Here to Chat ไอคอนที่สอง โทรโข่ง Notification ไอคอนตรงกลาง บ้าน หรือ My Home ไอคอนที่สี่ รูปสัตว์ หรือ โปรไฟล์ และสุดท้ายไอคอนด้านซ้ายมือสุด ฟันเฟือง หรือ Setting สำหรับหัวข้อต่างๆในหน้าหลักนี้ จะประกอบไปด้วย หน้า Here to Consult จะเป็นหน้าที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับนักจิตวิทยาทั้งหมด ที่ระบบได้ทำการแมทช์กับฐานข้อมูลของผู้ใช้งานก่อนหน้านี้แล้ว ผู้ใช้งานสามารถเลือกขอรับคำปรึกษากับนักจิตวิทยาที่ชอบได้ตามต้องการ หน้า Here to Match เป็นหน้าที่ผู้ใช้งานสามารถเลือกพูดคุยกับผู้ใช้งานคนอื่นๆได้ในระดับที่สภาพจิตใจเดียวกัน หรือสูงกว่าเท่านั้นในรูปแบบส่วนตัว หน้า Here to Discuss เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกเข้าห้องต่างๆตามหัวข้อในเรื่องที่ตัวเองสนใจได้ เพื่อร่วมทำกิจกรรม หรือร่วมพูดคุยกับคนอื่นๆ เกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องหลักๆเหล่านั้น หน้า Here to Roll เป็นหน้ากิจกรรมวงล้อสุดหรรษา ที่ให้ผู้ใช้งานได้ร่วมสนุก ได้ลองกดหมุนวงล้อ เพื่อลุ้นทำกิจกรรมเป้าหมายที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตให้ดีขึ้นได้ และสามารถที่จะกดเข้าไปชม หรือทำการรีวิวในกิจกรรมนั้นๆ เพื่อทำการเก็บสะสมคอย ไว้ซื้อสติกเกอร์สุดน่ารัก เพื่อนำไปใช้ในการแชทกับผู้ใช้งานคนอื่นๆ ภายในแอปของเราได้เช่นเดียวกัน และหน้าสุดท้าย Here to Listen หรือห้องสนทนาสด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้นักจิตวิทยากับผู้ใช้งานทุกคน ได้ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆ หรือได้รับฟังแลกเปลี่ยนข้อมูล ปัญหาต่างๆร่วมกัน ทำให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
แอปพลิเคชัน Here to Heal ของเราได้มีการ test กับผู้ใช้งานจริง รวมถึงมีการสัมภาษณ์และถามคำถามเบื้องต้นเกี่ยวกับความพึงพอใจหลังการใช้งานอีกด้วย ซึ่งผู้ใช้งานของเรานั้นมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ยังได้ให้ความเห็นว่าตัวแอปพลิเคชันนั้นดูมีความน่าสนใจ ใช้งานได้ง่าย น่าจะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพจิตดีขึ้นได้จริง และอยากให้มีการเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆเข้าไปอีก ทางเราจึงได้นำ feedback เหล่านั้นมาพัฒนาได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพิ่มฟังก์ชันระบบแจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบโดยอุปกรณ์อื่น สอง การเพิ่มห้องสนทนาสด และ สาม ปรับปรุงรูปแบบธีมของแอปพลิเคชันให้มีความเหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานทุกช่วงวัย เพื่อที่จะทำให้แอปพลิเคชันของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตอบสนองได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุดค่ะ
นอกจากนี้ทางกลุ่มเรายังได้มีการวางแผนที่จะต่อยอดทั้งฟังก์ชันและคอนเทนต์ที่มีอยู่ภายในแอปพลิเคชันของเราให้หลากหลายมากขึ้นต่อไปในอนาคตได้ ดังนี้ อาจมีการทำงานร่วมกับองค์กรอื่น ๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะ เช่น สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม Samaritans Thailand เป็นต้น เป็นการเพิ่มช่องทางในการที่จะให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงบริการ หรือโทรไปขอรับคำปรึกษากับนักจิตวิทยา ในกรณีที่ฉุกเฉินได้ตลอดเวลา ทำป๊อปอัพกิจกรรม Fortune Cookie คำนี้สำหรับคุณ ในอนาคตที่เมื่อเวลากดเข้าใช้งานแอปของเราในแต่ละวัน ก็จะมีหน้าต่างกิจกรรมเล็กๆนี้ปรากฏขึ้นมา โดยคุณสามารถกดไปที่คุกกี้เสี่ยงทาย เพื่อลุ้นรับคำอวยพรน่ารักๆ หรือคำพูดที่จะช่วยปลอบโยนจิตใจของคุณได้ ที่ซึ่งจะทำให้คุณมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป มีความสุขมากขึ้น หรืออาจทำให้วันนั้นกลายเป็นวันที่พิเศษสำหรับคุณเลยก็ได้ Here to heal, we will make you smile.